เพราะคนชอบเสนอปฏิรูปทีไรต้องตั้งองค์กรโน่นนี่มาเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ เหมือนว่าต้องมาตรวจไอ้องค์กรที่ทำหน้าที่อีกทีหนึ่งอะไรพวกเนี้ยอย่าไปกระโดดไปแบบนั้น แล้วมันจะกลับดักกลติดอยู่ในกลไกเรื่องพวกนั้นไป เรื่องถ้าปฏิรูปก็คือการสร้างกระแสเรื่องของสังคมให้มากขึ้นให้คนตระหนัก งานเรื่องต่างๆของบ้านเราถ้าทำให้มันเปิดเผยให้คนรับรู้ต้องอยู่ในจุดที่เปิดเผยข้อมูลแล้วคนทั่วไปเข้าถึงได้ แล้วก็ สามารถคือเข้าใจได้ง่ายอ่ะ คือมาบอกว่าเปิดเผยแล้ว แต่ว่าไปแอบติดไว้หรือช่วงเวลาจำกัดเนี่ยนี้มันก็ไม่น่าจะใช่ ต้องช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดว่าการคอร์รัปชัน